เออ สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Max Num โย นะวันนี้ผมจะมาบอกว่าการติดตามช่องผมมันดียังไงนะติดตามไปเพื่ออะไร แต่คุณอยากได้ เออเอาง่ายๆนะก็ ถ้าคุณเกิดอาการการขัดบัตรทู ขาดบัตรทูนะฮะก็ช่องผมก็จะมีแจกแทบทุกรอบนะฮะ แต่คุณต้องใช้ความไว นะผม เพื่อที่จะไปแบบประชันแข่งกับเขาได้ การติดตามช่องผมก็คือ จะได้รู้สิ่งใหม่ๆที่ผมจะลงอยู่เสมอนะฮะ แต่คุณและมันมีสิ่งดีๆกว่านั้นนะฮะก็คือการแจกบัตรทูนั่นเอง นะมันก็จำนวนก็จะเปลี่ยนไปแต่ครั้งครั้งละห้าสิบ ครั้งละร้อยครั้งละห้าร้อย ครั้งละสามร้อยครั้งละพันก็มีนะฮะ เออแล้วอย่างที่ผมบอกไป ถ้าหนึ่งร้อย sub เมื่อไหร่ผมก็จะแจกบัตรทูนะฮะถ้าหนึ่งพัน sub ผมแจกโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับผม เม้นขอมานะฮะใครอยากได้ถ้าหนึ่งพัน sub แล้วใครอยากได้เม้นขอมาเลยครับ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะครับ ใครเม้นแรกผมให้เลยครับ นะฮะโทรศัพท์หนึ่งเครื่องนะฮะ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะฮะเพราะว่าติดตามแล้วก็จะมีคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับบัตรทูลงมาเรื่อยๆนะครับผม คุณก็จะได้รู้กันนะครับขอบคุณครับ